เอาล่ะครับ สวัสดีคุณ
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は。
โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Ninmee ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็กลับกันมาอยู่ในเกม Roblox กันใน map MonsterGhoul นะครับผมซึ่ง map map นี้ผมก็ได้แอบไปซุ่มเล่นมาค่อนข้างที่จะสักระยะหนึ่งอยู่นะครับผมจริง ๆ ตอนแรกก็กะว่าจะเข้ามาเล่นขำๆดูนะครับผมแต่ว่าดูไปดูมานะครับผมเจ้า map map นี้เนี่ยมันเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะเออเรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมถ้าใครเนี่ยเคยเล่นโลกูนนะครับผมก็อาจจะรู้นะครับผมว่าเกมแนวนี้เป็นเกมแนวอะไรนะครับผมอ่ะงั้นผมจะขอบอกเผื่อคนที่ไม่รู้จักโลกูนแล้วก็ไม่รู้จักเกมนี้ด้วยนะครับผมว่ามันเป็นเกมแนวอะไรเนาะซึ่งเจ้าเกม MonsterGhoul นะครับผมจะเป็นเกมแนวฟาร์ม อาร์ พี จี เก็บเวลนะครับผมแล้วก็ พี วี พี กันนะครับผมโดยจะมีแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะดังอย่างโตเกียวกูลนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถไปหาดูกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมก็ลอง search เข้าไปใน Google ดูนะครับผมเพราะว่าอนิเมะเนี่ยมันก็จบไปนานแล้วนะครับผมถ้าใครอยากตามมังงะเนี่ยก็สามารถตามได้นะครับผมเพราะว่ามังงะของเจ้าโตเกียวกูลเนี่ยก็ดีจริงนะครับผมในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กเบียวอยู่เนี่ยตอนมสองมสามอะไรอย่างเงี้ยมหนึ่งมสองอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าคาเนกิเคนกับท่าหักนิ้วของเขาเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นที่ฮิตมากในหมู่ผมเลยนะครับผมจะเรียกได้ว่าใครที่ติดการ์ตูนสมัยนั้นเนี่ยจะต้องรู้จักท่าหักนิ้วนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าใครไม่เคยดูหรือว่าตามไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคผมงั้นเรามาเข้าเรื่องภายในวันนี้กันเลยละกันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเออเรียกได้ว่ามาสั้นๆนะครับผมจะมารีวิวเป็น Kagune ใหม่ภายใน MonsterGhoul นี้นะครับผมถ้าเออใครไม่รู้จัก Kagune คืออะไรนะครับผม Kagune ถ้าให้พูดสั้นๆก็คือมันก็เป็นอาวุธทางฝั่งของพวกกูลนะครับผมพวกกูลคืออะไรพวกกูลคือฝั่งผีดิบกินเนื้อนะครับผมซึ่งมันก็จะมีอาวุธเป็นพวกหางอะไรแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเออและซึ่งภายในวันนี้นะครับผมถ้าใครได้ติดตามเจ้า map MonsterGhoul เนี่ยก็จะรู้ว่าเขามีหางใหม่เข้ามานะครับผมจะเป็นหางของ Uta นะครับผมซึ่งก็จะเป็นเอ่อไอตัวที่มันทำหน้ากากให้กับทุกๆคนภายในเรื่องเลยเนาะโอเคผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของมันก่อนเลยละกันนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเปิดหางออกมาก่อนเป็นอย่างแรกเลยละกันนะครับผมหรือว่าร่างหนึ่งของมันนั่นเองโดยถ้าคุณผู้ชมเล่นบนคอมเนี่ยก็ให้ทำการกดเลขหนึ่งนะครับผมนี่มันก็จะงอกหางออกมาเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นไหม นี่ซึ่งสีของเอ่อหางหรือว่า Kagune ของผมเนี่ยจะเป็นสีหลักจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็สีรองเนี่ยจะเป็นสีแดงออกออกชมพูชมพูนะครับผมนี่เห็นไหมที่ตาเนี่ยคือถ้าผมปิดไปเนี่ยตาผมจะเป็นสีดำเนาะหรือว่าสีหลักนั่นเองนะครับผมก็เออเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะก็ ในมุมมองผมก็เขาก็ทำ โมเดลออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมจะขอใช้ใส่อากาศก่อนแล้วกันเนาะอันนี้คือผมอยู่ในเอ่อ private server เนาะก็จะมีอยู่แค่ผมคนเดียวมาเดี๋ยวผมจะขอลองกด skill E เลยแล้วกันนะครับผมผมจะขออยู่มุมนี้แล้วกันเนาะ skill E ปึ๊บ ปั๊บนี่เห็นไหม skill E ถ้า ใครเห็นไม่ชัดเนี่ยมันจะเป็นการใช้หางทางด้านขวาเนี่ยสองหางนะครับผมด้านขวากับด้านบนเนาะทำการปัดศัตรูขึ้นไปแบบนี้นะครับผมโอเคงั้นเราไปต่อกันที่สกิล R เลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ โดยสกิล R นะครับผมมันจะทำการใช้หางข้างขวาเนี่ยจับศัตรูนะครับผมแล้วก็เหวี่ยงศัตรูออกไปเนาะอันนี้คือผมได้ลองมาหมดแล้วนะครับผมผมก็เลยรู้นะครับผมโอเคเรามาต่อกันที่สกิลตัว Q นะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นสกิลตัว F นะครับผมแต่ว่าผมไปเอ่อปรับปุ่มนะครับผมให้เป็นตัว Q เนาะผมเวลาผมกดบล็อกเนี่ยมันจะได้สะดวกผมนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นตัว B นะครับผมตัว B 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 แล้วก็อันนี้จะเป็นสกิลตัว F นะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมถนัดตัว Q กับตัว F มากกว่านะครับผมในการกดสกิลกับกดบล็อกนะครับผมคือปุ่มมันจะได้ไม่ไกลกันมากเนาะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอปรับไปเป็นแบบเดิมแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้ทุกๆคนเนี่ยงงแล้วก็สับสนกันนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่สกิลตัว F นะครับผมสกิลตัว F ของ Uta นะครับผมไป ปึ๊บ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นการเอาหางทั้งสามหางเลยนะครับผมทุ่มลงนะครับผมก็จะทำ damage กับศัตรูที่อยู่รอบหน้าของเรานะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดร่างสองพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผมทำการปิดร่างหนึ่งไปก่อนนะครับผม ไปปึ๊บ อ่า นี่คือร่างสองของเขานะครับผมเขาก็จะทำการงอกหางของเขานะครับผมมาเป็นมืออีกหกมือนะครับผมรวมมือข้างหน้าของเรา <laughs> เหลี่ยมๆด้วยเนี่ยอีกสองมือก็จะเป็นแปดมือนะครับผมแต่ว่ามือด้านหน้าของเราก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า normal attack ของเขาเนี่ยจะเป็นการใช้หางของเขาในการตบศัตรูนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ตอนที่เราแปลงร่างเป็นร่างที่สองเนี่ยหน้าจอของเรามันจะสั่นยิบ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 ไปมานี้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ลืมบอกไปเนาะแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นกันได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะทำการกดใช้สกิล E เลยแล้วกันนะครับผมโดยสกิล E ของเขานะครับผมจะทำการพุ่งไปด้านหน้าได้สองรอบนะครับผมหรือว่ากดได้สองรอบเนาะเขาจะทำการพุ่งออกไปพร้อมกับทุ่มพื้นนะครับผมทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยรอบข้างติด stun นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่คือกดไปครั้งที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ครั้งที่สองกดไปมันจะใช้แขนซ้ายทุบลงพื้นนะครับผมแล้วหลังจากนั้นมันจะติด cooldown นะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตที่ cooldown สกิล E ดีๆนะครับผมว่ามันสามารถที่จะกดใช้ได้สองรอบนะครับผม ฟึบ ฟึบนี่นะครับผมแล้วมันจะติด cooldown สักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถทำการกดใช้ใหม่ได้อีกทีนะครับผม นี่เห็นไหม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ skill ตัว R ของเขาเลยละกันนะครับผมว่าจะมีรูปแบบเป็นยังไงเนาะ skill ตัว R ของเขานะครับผมจะเป็น skill ระยะใกล้นะครับผมเขาจะทำการตบหรือว่าปล่อยคลื่นพลังไปข้างหน้าเขาระยะค่อนข้างที่จะสั้นอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามากดดูพร้อมกันเลยละกันนะครับผม skill R ฟึบ นี่เห็นไหม <laughs> คือมันมันจะเป็นการปล่อยพลังออกไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าในการ พี วี พี จริงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผมเว้นซะว่าเออศัตรูเราแบบไม่ได้มายืนข้างหน้าเราจริงๆนะครับผมเราก็แทบจะไม่ได้ใช้ skill R เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ skill F กันเลยละกันนะครับผมหรือว่า skill สุดท้ายของหางอุตะนะครับผม skill F ปุ๊บ skill F ก็จะเป็นการพุ่งตัวไปด้านหน้านะครับผมทำ damage ใส่ศัตรูที่โดนเราชนเนี่ยหรือว่าอยู่ในระยะการชนของเราจะโดน damage หมดทุกตัวเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าสังเกตที่ใบหน้านะครับผมเขาจะมีเป็นเออเรียกว่าเป็นก้อนเนื้อหรือว่าเป็นเศษหางนะครับผมมาปิดหน้าคล้ายๆกับเออหางของโอโมริด้วยนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าเออทรงผมของผมเป็นสีดำไงแล้วก็หางผมเป็นสีดำพอดีคุณผู้ชมเนี่ยก็อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับผมแถมหน้าจอมันยังสั่นแรงขนาดนี้ด้วยเนาะโอเคแต่เอาเป็นว่ามันมีอยู่แล้วกันนะครับผม โอเคผมงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้าใครอยากดูคลิป Monster Ghoul อีกเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับผมผมจะได้รู้ว่าเออมีคนที่สนใจ map Tokyo Ghoul แบบนี้อยู่นะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ